สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็พามาดูการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถทำเงินได้ในช่วงยุคโควิดนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ยอดสั่งจองแต่ละวันเข้ามาก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นสบายๆนะครับ เพราะว่าแต่ละฟาร์มก็ไม่มีหอยขายแล้วนะครับ กระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ หอยเชอรี่สีทองเป็นหอยที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ แล้วก็ การให้อาหารก็ไม่สิ้นเปลืองนะครับ ไม่เหมือนการเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นนะครับ ไม่เหมือนการเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เราต้องให้อาหารเขาตลอด แต่หอยเชอรี่สีทองเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ เขาไม่ถามกินอาหารกับเรานะครับ แล้วก็โตไวนะครับ เลี้ยงเพียงสี่เดือนก็ได้ขายนะครับ หรือว่าขายได้ตั้งแต่ไข่นะครับ ยอดสั่งจองไข่เราตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาเยอะนะครับ ไข่ก็ไม่เพียงพอนะครับ ครับยอดสั่งจองไข่หอยเชอรี่สีทองเราก็ยังร้อนแรงทุกวันนะครับ ก็สั่งจองเข้ามาจะลงคิวไว้ให้นะครับ ลงคิวไว้ให้แล้วก็ ฟักไข่ ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะจัดส่งตามคิวที่แอดไลน์มานะครับ ก็ต้องอดใจรออีกนิดนึงนะครับ หอยเชอรี่สีทองอุดมไปด้วยโปรตีนนะครับ การกินหอยก็เป็นการ ช่วยบำรุง ร่างกายนะครับ เพิ่มแร่ธาตุสารอาหารให้ร่างกาย เยอะแยะไปหมดนะครับสรรพคุณดีมากครับ เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ รู้อย่างนี้แล้วเพื่อนๆสมาชิกก็ต้องหามาเลี้ยงกันนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ก็จะเน้นการให้อาหารเป็นแหนแดงนะครับ เราก็จะให้เป็นแหนแดงส่วนมากนะครับ เพราะว่าปล่อยแหนแดงทิ้งไว้นะครับ ให้หอย ถ้าแหนแดงหมดแล้วก็ ค่อยหามาให้หอยเชอรี่นะครับ ค่อยตักลงให้เขานะครับ เป็นหอยเชอรี่สีทองทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ เขาเห็นเราเขาก็จะอ้าปากกินกับเรานะครับ แล้วก็ให้เสริมด้วยเป็น อาหารปลาดุกเล็กนะครับ เพื่อเพิ่มโปรตีนให้เขานะครับ ประโยชน์ของหอยเชอรี่สีทองก็ถือว่า เยอะมากนะครับ สารอาหารประกอบด้วย สารอาหารหลายอย่างนะครับ วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ครบหมดนะครับ ก็ถือว่า ทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุพามา ดูเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ แล้วก็เลี้ยงในกระสังนะครับ เยอะเท่าไหร่ก็พอนะครับ ตอนนี้ก็ยอดสั่งจองไว้หมดแล้วนะครับ ยอดสั่งจองไว้หมดแล้ว ท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เกษตรวันหยุดภานุ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง หก นะครับ หรือมาอาจจะรับช้านะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง หก ก็เข้ากลุ่ม หอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์นะครับ by ภานุนะครับ มีวิธีขั้นตอนการสอนการแนะนำทุกอย่างนะครับ ในการเลี้ยงเป็นการสร้างแหล่งอาหารให้ตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับ ครับทำไมสาวเกาหลีเขาจึงนิยม รับประทานหอยเชอรี่นะครับ สถาบันหัวใจและปอดแห่งชาติของแคนาดานะครับ เขา ระบุว่าหอยเชอรี่นะครับ ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A นะครับ วิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม นะครับ วิตามิน C นะครับ และก็ แอลคอลามีนนะครับ วิตามิน D สามารถ ช่วยให้ร่างกายนะครับ ได้รับแร่ธาตุต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็ก แร่ทองแดง ไอโอดีน แมกนีเซียม สังกะสี ฟอสฟอรัส ถือว่าคุณค่าทางอาหาร ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงไว้กินเองนะครับ เพื่อเป็นการ ปลอดสารเคมีปลอดพยาธินะครับ ถ้าเราเลี้ยงเองเราก็จะกินเองแบบที่มีความสุขนะครับ แล้วก็จำหน่ายนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็มาแนะนำนะครับ อาชีพทำเงินช่วงโควิดนะครับ เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ ได้รับกระแสตอบรับ มาแรงนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงหอยก็แอด ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ หรือสามารถ โทรมาแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เกษตรวันหยุดภานุ ก็เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองมานานแล้วนะครับ สามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงเองทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ตอบได้ทุกอย่างนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เตรียมตัวไปทำงานก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ